โอเคครับวิธีการแก้ปัญหานะครับ มันหยดเรื่อยๆเลย น้ำหยดออกมาเรื่อยๆ แก้ยังไงดี อันดับแรกเราเอาออกก่อน เอาน้ำออกมาก่อนนะครับ หรือเราจะใช้วิธีหมุนอันนี้ออกมาเลยก็ได้นะครับ หมุนออกมาเลย เอาภาชนะรองไว้เพราะว่ามันจะไหลจอกเลยนะครับ มันจะไหลจอกเลย หรือเราจะค่อยๆปั๊มไปก็ได้นะครับ พอดีว่าอันนี้เป็นน้ำเปล่าก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้เราดึงออกมานะครับถ้าเกิดมันไม่ออกมาก็หาอะไรเขี่ยมันออกมานิดหน่อย เอาครีมออกมาหนีบออกมาก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีลูกยางนะครับ ตัวนี้เราต้องคอยเช็คนะครับว่าลูกยางตัวนี้เนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่า มีฉีกขาดหรือเปล่า ไม่ลงล็อกหรือเปล่านะครับ ถ้าโอเคแล้วเนี่ยเราก็ใส่กลับเข้าไป หรือบางทีมันอาจจะแค่ขยับแล้วก็ไม่ลงล็อกนะครับ เราใส่กลับเข้าไปสปริงนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ เราลองกดดูพอมันลงล็อกปุ๊บ เราก็เอาฝาหมุนกลับเข้าไปนะครับ หมุนกลับเข้าไปครับ หมุนกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ปัญหาการที่น้ำหยดหายไปแล้วนะครับไม่หยดแล้วนะครับ โอเคเลยอย่างนี้ครับ วิธีการแก้ปัญหาก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ